ท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านครับ พระราชพรหมยานเถระ หรือหลวงพ่อฤาษีลิงดำ ได้เมตตาพูดถึงยันต์เกราะเพชรว่า สำหรับยันต์เกราะเพชร คือเป็นคาถาอิติปิโสภควา อรหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณสัมปันโน สุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิ สัทธาเทวมนุสสานัง พุทโธภควาติ เรียกกันว่าห้องพระพุทธคุณ แต่เขียนลงมาอย่างหนังสือเจ๊ก เขียนลงมาไม่เขียนตามบรรทัด เขียนลงมาเจ็ดคำ แล้วก็ไปขึ้นต้นใหม่ เรียงกันไป ก็ว่า อิรชาคตรสา ติหังจโตโรทินัง นี่เรียกว่า อิติปิโสแปดทิศ อย่างนี้แหละ แล้วก็ชักเป็นยัน เรียกสูตรตามเส้นที่เขาชักไป สำหรับยันต์เกราะเพชรเนี่ย หลวงพ่อปานปลูกได้ดีมาก เพราะเวลาท่านจะเป่าให้ใครนั้น ท่านเขียนยันใส่กระดานดำไว้ แล้วก็ยืนอยู่ข้างหลัง ให้ทุกคนจุดธูปเทียนแล้วภาวนาว่า พุทโธ ถ้าคนไหนมีครรภ์ ผู้หญิงมีครรภ์ก็ให้จุดธูปหนึ่งดอก แทนลูกในครรภ์ แล้วท่านก็เป่า เวลาเป่ายันเข้าตัวจะมีความรู้สึกหนักที่ศีรษะ หรือว่าคันที่หน้า อย่างที่เรียกกันว่ายันเข้าจับตัวแล้ว ถ้ายันเข้าจับตัวทุกคนก็จะเป็นอันว่าเลิกกัน ท่านเป่าเฉพาะวันเสาร์ห้า คือว่าเป็นเดือนอะไรก็ตาม เป็นขึ้นห้าค่ำวันเสาร์ หรือวันเสาร์ตรงกับขึ้นสิบห้าค่ำ อันนี้ใช้ได้ เรียกว่าท่านทำเป็นปกติ แล้วก็วันเสาร์ห้านี่แหละเป็นวันยกครูของท่าน ท่านจะยกครูหมอ ครูอะไรก็ตาม ก็ทำกันวันเสาร์ห้า คนเยอะยิ่งกว่ามีงานวัดอีก ศาลาของท่านใหญ่จุคนเป็นพัน แต่เวลาเป่ายันต์เกราะเพชรจริงๆ ต้องผลัดกัน สี่ถึงห้า รุ่น เรียกว่านั่งเต็มศาลา เป่าหนึ่งคราวใครเป่าแล้วก็ลงมา คนที่ยังก็ขึ้นไป อย่างนี้เปลี่ยนกัน สี่ถึงห้า รุ่น คุณสมบัติของยันต์เกราะเพชร ก็เป็นการกันการกระทำ การกลั่นแกล้งจากคนอื่นด้วย วิชานี้ดีมาก หากว่าใครขืนทำเข้ามา คนนั้นน่ะเคราะห์ร้าย เคราะห์ร้ายเพราะอะไร ของเหล่านั้นมันจะกลับสะท้อนย้อนไปหาตัวเขา คราวหนึ่ง พระผลบวชพรรษาเดียวกับฉัน แกอยู่อำเภอพรหมบุรี จังหวัดสิงห์บุรี แกไปรับยันต์เกราะเพชร พอรับแล้วแกก็ออกไปหลังวัด ปรากฏว่าถูกงูเห่ากัด เห็นตัวชัดเพราะเป็นกลางคืนเดือนหงาย เห็นว่าเป็นงูเห่าแน่ เอาไฟส่องดูก็แผ่แม่เบี้ยหลาเป็นงูเห่า แกก็วิ่งเข้ามาหาหลวงพ่อปาน หลวงพ่อปานก็ถามว่า แกรับยันต์เกราะเพชรหรือเปล่า พระผลก็บอกว่า รับขอรับ ท่านบอกว่า ถ้ารับไม่รักษา ฉันอยากจะดูคนมันตาย เพราะอำนาจงูกัดที่ได้รับยันต์เกราะเพชรไปแล้วสักคนหนึ่ง ถ้าหากว่าแกตายฉันจะดีใจมาก ท่านผลหน้าซีด ปรากฏว่าในขณะที่ท่านพูด พิษมันวิ่งขึ้นมาถึงเข่า แล้วก็ถอยไปปวดอยู่ปากแผล เดี๋ยวมันก็ปวดขึ้นมาถึงเข่า แล้วก็ปวดที่ปากแผลสามครั้ง พอวาระที่สามปรากฏว่า อาการปวดหายไปหมดเลย พิษหมดเลย พระผลดีใจมาก บอกว่าหายปวดแล้วครับ หลวงพ่อปานก็บอกว่า นั่นน่ะสิ ฉันแน่ใจว่ายันต์เกราะเพชรของฉันดี แต่ถ้าแกรับแล้วแกตายเพราะงูกัด ฉันจะเห็นว่าแกเป็นคนเลวมาก ไม่มีความเคารพในพระพุทธเจ้า เพราะยันต์เกราะเพชรอันนี้ ฉันอาราธนาบารมีของพระพุทธเจ้าคุ้มครองนะ ไม่ใช่อื่น ถ้าแกตายแล้วแกเป็นพระด้วย แกรับยันต์เกราะเพชรไปแล้วด้วย ถ้าถูกงูกัดแล้วตายเพราะงูพิษก็น่าจะตายหรอก เพราะว่าคนที่บวชแล้วไม่เคารพในพระพุทธเจ้า ไม่เลื่อมใสในพระพุทธเจ้า บวชเข้ามาในพระพุทธศาสนา เป็นคนเลวก็ควรจะตาย แต่ว่าแกนี่ไม่ตาย ก็แสดงว่าแกเป็นคนดีแล้ว ความมั่นคงในพระพุทธเจ้าใช้ได้ นี่ว่ากันถึงยันต์เกราะเพชร คำว่ายันต์เกราะเพชร หมายถึงบารมีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หากว่าบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายรับไปแล้ว ถ้ารักษาไว้ได้ด้วยดี นั่นคือ หนึ่ง ไม่ลักไม่ขโมย ไม่แย่งชิงวิ่งราวเขา สอง ไม่ดื่มสุราและเมรัย รักษาได้สองอย่างนี้ ยันหลวงพ่อปาน บอกว่า ป้องกันคุณผี คุณคน และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ถ้าใครกลั่นแกล้ง ผลของการกลั่นแกล้งนั้น จะประสบแก่เขาเอง คำว่าคุณผี เป็นคาถาประเภทหนึ่ง ประกอบกับการให้ผีมาควบคุมจิตใจ บรรดาท่านพุทธบริษัท ถ้าผีเข้าควบคุมจิตใจของท่าน เวลาที่ผีเข้าควบคุมจิตใจท่าน จะไม่เป็นตัวของตัวเอง จะอยู่ใต้อำนาจของผีทุกอย่าง นี่เรียกว่าคุณผี มีจริง ขอยืนยันว่ามีจริง สำหรับคุณคนหรือคุณไสย อันนี้เป็นอันเดียวกันอย่างนี้ เขาเสกของที่เป็นวัตถุเข้าร่างกายของเรา ของนั้นเป็นชิ้นใหญ่ เวลาเสกจนกระทั่งเรามองไม่เห็น เวลาเข้าร่างกาย ถ้าของเล็กทีแรกเราจะไม่รู้สึก แต่ถ้าวัตถุนั้นขยายตัวมาทุกวัน ถ้าถึงเจ็ดวัน วัตถุจะขยายตัวเต็มที่ อย่างเมื่อตอนเช้าเวลาที่บวงสรวง ก็มีบรรดาญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายได้เห็นมาแล้ว พอเริ่มบวงสรวงก็ปรากฏว่ามีคนส่งรางวัลพิเศษมาให้ นั่นคือตะปู ตะปูที่เป็นสนิม นั่นหมายความว่า เป็นตะปูที่ตอกเมรุ หรือตอกโลงผี ส่งมาให้หลายสิบตัว แต่ก็เป็นการบังเอิญ เจ้าหน้าที่ก็เก็บมาได้ไม่กี่ตัว ขณะที่บวงสรวงก็หล่นเปาะแปะเปาะแปะ เพราะว่าเรื่องนี้ บรรดาท่านพุทธบริษัททราบมาดีแล้วว่า เขาหาทางที่จะตัดรอน เรื่องนี้มีมาก และการที่ตะปูหล่นลงมานั้น แสดงว่าของนั้นหมดสมรรถภาพ ถ้าของเหล่านั้นสามารถจะเข้าเราได้ จะไม่ปรากฏหล่นลงมา ฉะนั้นตะปูที่เก็บได้เขาเรียกว่า คุณคนหรือคุณไสย ถ้าเข้าร่างกายของใคร ถ้าขนาดตะปูไม่เกินสามวัน ท่านก็ตาย ไม่ต้องถึงเจ็ดวัน ถ้าเป็นเข็มถึงเจ็ดวันก็ตาย ถ้าเป็นวัตถุที่โตกว่านั้น จะตายเร็วเข้า ฉะนั้นขอบรรดาท่านพุทธบริษัท ถ้ารับยันต์เกราะเพชรไปแล้ว เวลานี้เรื่องของไสยศาสตร์มีมาก ไม่ใช่ไม่มี เพราะอาศัยที่เราไม่เชื่อ พวกไสยศาสตร์จึงหากินได้สะดวก ท่านที่รับยันต์เกราะเพชรไปแล้ว ไม่ต้องวิตกกังวล เพราะกำลังของคุณผีก็ดี คุณคนก็ดี ไม่สามารถจะทำท่านได้ ถ้าเขาทำได้ เมื่อเช้านี้ตายหลายคนแล้ว แถมอาตมาก็ตายที่บวงสรวงนั่นแหละ ถ้าเขาทำได้นะ การกระทำของเขาไม่ใช่แค่ตะปู เมื่อสมัยที่อาตมาอยู่กับหลวงพ่อปาน มีมาขนาดมีดได้ทั้งเล่ม และบางทีก็จอบก็เสียม ก็รวมความว่า บรรดาท่านพุทธบริษัท ถ้ารับยันต์เกราะเพชรไปแล้ว จงอย่าไปใช้ในทางผิดศีลธรรม และผิดกฎหมาย นั่นคือไปลักไปขโมย ไปปล้น หรือไปข่มเหงเขา ยันนี้เป็นพุทธานุภาพ ถ้าว่ากันง่ายๆ ก็คือบทพระพุทธคุณที่เราสวดว่า อิติปิโสภควา อรหังสัมมาสัมพุทโธนั่นเอง ฉะนั้นพระพุทธเจ้าจะช่วยเฉพาะคนที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเท่านั้น ถ้าท่านนำไปใช้ในทางที่ผิด ไปเป็นโจรผู้ร้าย ยันต์เกราะเพชรจะเป็นเกราะฟางหรือเกราะนุ่นไป ไม่คุ้มครองท่าน ฉะนั้นขอบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่าน ถ้ารับยันต์เกราะเพชรไปแล้ว จงพยายามรักษาศีลสองประการ คือ ประการที่หนึ่ง ละข้ออทินนาทาน อย่าลักอย่าขโมย อย่าจี้ อย่าปล้น อย่าแย่งชิงวิ่งราว ทรัพย์สินของบุคคลอื่น และก็ประการที่สอง ถ้าเว้นสุราเมรัยได้จะดีมาก ฉะนั้นขอบรรดาท่านพุทธบริษัทได้โปรดทราบว่า อันดับแรก ก่อนที่จะรับยานนี้จะต้องสมาทานศีลก่อน และก็เรื่องศีลนี้ ถ้าท่านบกพร่องมาก่อนนี้ก็ไม่เป็นไร เวลารับยันต์เกราะเพชร ให้ตั้งใจสมาทานศีลด้วยความเคารพ และประการต่อไปให้ภาวนาว่า พุทโธ คือหายใจเข้าก็นึกว่าพุทธ หายใจออกนึกว่าโธ วิธีที่จะรักษายันต์เกราะเพชรให้คงตัว นั่นคือ ทุกคืนก่อนที่ท่านจะหลับ หรือเวลาตื่นขึ้นในตอนเช้า ให้บูชาพระ ว่าอิติปิโสหนึ่งจบ อิติปิโส คือบทพุทธคุณ หรือบทต้นเป็นบทของยันต์เกราะเพชร คือคุณของพระพุทธเจ้านั่นเอง แล้วก็เวลาจะไปไหน เวลาปกติหรือตื่นใหม่ๆ นึกถึงยันต์เกราะเพชร คือนึกถึงพระพุทธเจ้า แล้วภาวนาว่า พุทโธ สักสองถึงสามครั้ง อย่างนี้พวกไสยศาสตร์ต่างๆ ไม่สามารถจะทำท่านได้ และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ท่านที่คิดว่าการภาวนาจะไม่มีการทรงตัว ภาวนาบ้างลืมบ้าง ก็เป็นการป้องกันไม่ให้ลืม นั่นคือเวลาที่ภาวนาอยู่แล้ว ให้นึกถึงน้ำลายในปาก ภาวนาว่าพุทธ หายใจเข้า โธ หายใจออก สักสองถึงสามครั้ง และคิดว่า เวลานี้เราเสกน้ำลายด้วยพุทธคุณ เสร็จแล้วก็กลืนลงครั้งหนึ่ง ทำอย่างนี้ถึงสามครั้ง วันนั้นจะคุ้มครองท่านทั้งวัน อย่างท่านที่กำลังตั้งครรภ์ ให้เอาดอกไม้ธูปเทียนเผื่อเด็กในครรภ์อีกหนึ่งชุด อย่างนี้แล้วก็ท่านสามารถปฏิบัติศีลสองประการได้ คือก่อนที่จะคลอดไม่ละเมิดศีล ข้ออทินนาทาน และไม่ดื่มสุราเมรัยอย่างนี้ เวลาที่คลอดบุตรออกมา จะปรากฏว่ามียันติดมากับเด็ก ถ้าพ่อแม่ปฏิบัติจนเคร่งเครียด ยันต์เกราะเพชรก็จะเป็นสีแดง ถ้าปฏิบัติตามปกติจะเป็นสีดำ ถ้ายันนี้ติดหน้าเด็ก ก็จะค่อยๆจางลงไปลงไปภายในสองวัน ก็จะหายเข้าไปในกระดูก แต่ว่าถ้าหากว่าหายแล้วไปไหน ก็มีรายหนึ่งอยู่ที่จังหวัดลพบุรี ตามปกติเจ็ดวัน ยันจะหายไปในกระดูก แต่พอวันพระยันโผล่ขึ้นมาอีก อย่างนี้แสดงว่า มารดาปฏิบัติตนดีมากก่อนที่จะคลอดบุตร ฉะนั้นขอบรรดาท่านพุทธบริษัท ถ้ารับยันต์เกราะเพชรไปแล้ว อันดับแรก ท่านทั้งหลายจงอย่าละเมิดศีลข้อที่สอง คืออย่าลักอย่าขโมย อย่าแย่งชิงวิ่งราว อย่าคดอย่าโกงเขา เป็นอันว่ารักษาได้ทั้งศีล แล้วก็ไม่ผิดกฎหมายก็จะมีความสุข สำหรับศีลข้อต่อไปก็คือ เว้นจากการดื่มสุราและเมรัย ถ้าเป็นกระสายยานี้ท่านไม่ห้าม หรือดองยานี้ท่านไม่ห้าม ถ้าหากว่าบังเอิญต้องดื่มเมาหยำเป อันนี้ต้องผิดละเมิดยันต์เกราะเพชรแน่นอน ฉะนั้นการที่บรรดาท่านพุทธบริษัทรับยันต์เกราะเพชรก็คือ อำนาจพุทธคุณ ขอโปรดอย่าลืมว่า ยันต์เกราะเพชรก็คือคุณของพระพุทธเจ้านั่นเอง และการเป่ายันต์เกราะเพชรแต่ละครั้ง ก็ไม่เป่าเฉพาะญาติโยมพุทธบริษัทที่นั่งอยู่ที่นี้ ถึงแม้ท่านจะอยู่ที่ไหนก็ตามในจักรวาลนี้ ด้วยอำนาจบารมีของพระพุทธเจ้าคุ้มครองทุกคนที่ตั้งใจรับ หากว่าท่านกลับไปบ้าน บังเอิญพี่น้องของท่านไม่ได้มา ก็บอกว่าจะได้รับหรือไม่ได้รับ ก็บอกเขาว่าได้รับเหมือนกันหมด เป็นอันว่าบรรดาท่านพุทธบริษัท ถ้ารักษายันต์เกราะเพชรไว้ได้ สำหรับศีลข้อห้าจะบกพร่องไปบ้าง ข้อที่สอง คือข้ออทินนาทานจงรักษาให้เคร่งครัด ก่อนจะไปไหนภาวนาพุทโธเสียก่อน และก็ก่อนจะหลับ หรือตื่นใหม่ๆ ว่าอิติปิโสเสียหนึ่งเที่ยว อย่างนี้จะปลอดภัยทุกคน